สวัสดีครับ คนรักต้นไม้สวนอัยย์ลดาครับ วันนี้เรามาดูองุ่นพันธุ์สกาลอตต้ากันครับ ผมสังเกตอาการเขามา2 อาทิตย์ ดูก็เจริญเติบโตดี แต่ยอด ก้างปลาที่เราเลี้ยงไว้ อยู่ๆก็หดไปเฉยเลยครับ สั้นลง ไม่ยอมแตกยอดต่อ แต่มาสังเกตเมื่อวานนี้ จึงพบสาเหตุ นี่ครับดูใบเขาใหญ่มาก หนึ่งใบนี่เท่ากับ2 ฝ่ามือคนเลยครับ สำรวจมาที่ต้น เลยพบอาการ นี่อาการแรกครับ ลักษณะคล้ายโดนหนอนเจาะนะครับ แต่สาเหตุสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือนี่ครับ กิ่งแห้งไปเลยครับ ลำต้นแห้งรอบต้นเลยครับนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะตัดออก เอาผ่าพิสูจน์กันนะครับ ว่าข้างในจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะตัดช่วงนี้เลยครับ เพื่อให้ยอดพวกนี้แตกใหม่ ยอดนี้ จะเริ่มเลี้ยง ต้นใหม่เลยครับ เมื่อเช้าก็ พ่น จิบเบอร์ลีนไป2 จุด นี่ครับจุดนี้ กับจุดนี้ เพื่อให้เร่งการแตกยอดเขา เดี๋ยวตอนผ่าเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ เสียดายครับ ตอนนี้ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาปูนแดงทาสักนิดกันเชื้อรา จุดนี้ก็ยังไม่เห็นร่องรอยอะไรที่ผิดปกตินะครับ กิ่งก็ยังดู สมบูรณ์อยู่ เดี๋ยวเราค่อยๆตัด และถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งนะครับว่าจะเจออะไรบ้าง ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามา พิสูจน์กันเลยนะครับ ว่าที่กิ่งของเราที่เรามองเห็นว่าเป็นโรค จะมีหนอนอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ ตัดช่วงนี้ก่อนนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเลย แห้งไปเฉยๆน่าจะเกิดจากเชื้อราเสียมากกว่า นี่ครับ ข้างนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวดูอีกช่วงนะครับ นี่ก็ไม่มีหนอน น่าจะเกิดจากเชื้อราแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูตรงที่เป็นน้ำเยิ้มๆอีกทีนะครับ นี่ครับจุดนี้ที่เป็นน้ำเยิ้มๆอยู่ จะมี หนอนหรือไม่ นี่ก็ไม่พบหนอนอีกเหมือนกันครับ ข้างนี้ก็ไม่มีหนอนครับนี่ น่าจะเป็นรา กินเสียมากกว่า ยาเชื้อราเราก็พ่นบ่อยนะครับ พ่น คาร์เบนดาซิม ก็พ่นสลับกับแมนโคเซปนะครับ ตรงนี้น้ำเยอะมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะลองตัดดู นี่ครับ ก็ไม่พบร่องรอยของหนอนเลยนะครับ น่าจะเป็นเชื้อรานะครับ หรือหนอนเขาอาจจะเล็กไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปศึกษาดูอีกทีครับ เดี๋ยว จุดนี้เราจะลองใช้มีดค่อยๆขูดดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลย เห็นมีจุดรูๆดำๆนี่เดี๋ยวลอง เอากรรไกรตัดผ่าดูเลยนะครับ นี่ตรงรูดำๆนะครับ แต่ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ มันก็ มีจุดอยู่แค่นั้นเอง ตัดดู มุมไหนก็ไม่พบตัวหนอนนะครับ ไม่มีครับ สรุปแล้วผมว่าน่าจะเกิดจาก เชื้อราแน่นอน เพิ่งเจอต้นแรกนะครับปลูกมาเยอะแล้ว นี่ก็ไม่มีครับ นี่ก็ไม่มี เดี๋ยวลองปอกดูจุดที่เป็นรอยเน่านะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี ปอกจุดไหนก็ไม่พบ หนอนหรือสิ่งแปลกปลอมอะไรเลย น่าจะเกิดจากเชื้อราแน่นอนแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เราค้นพบ แล้วศึกษาดูก่อนว่าเกิดจากอะไรแล้วเราจะมาถ่ายคลิปต่อให้ดูนะครับ สวัสดีครับ